那树叶都吃完了。
ข่อยแปลกใจว่าต้นไม้ต้นนี้ใบมันเป็นหยังคือหล่อนคักหล่อนแน่แท้ ข่อยสิหาสาเหตุให้เบิ่งพี่น้อง สาเหตุมันมาจากไส
那个会
เจ้าเห็นแล้วเจ้าสิตกใจ พวกเจ้าเห็นแล้วพวกเจ้าสิตกใจ
变蝴蝶会漂亮。
มาดูใกล้ๆ เห็นแล้ว เห็นเหตุของมันแล้ว นี่โตกินใบไม้อ่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มันคืออะหยัง เจ้าเบิ่งดีๆเด้อ แม่นหยังนี่เจ้าว่า ลังหาต้องอีเชีย หนอนเด้นี่พี่น้อง แมงกะบงเด้นี่ มันมากินใบไม้อะ เบิ่ง ข่อยบ่ได้รังแกมันดอกเด้อ แต่ว่าข่อยสิมันขยับให้พวกเจ้าเบิ่ง เออ แน่นหนาเลย หลายคัก
那变蝴蝶了。
คันเฮาบ่พิจารณาก็บ่รู้เด้นี่ มันเป็นสีเดียวกับไม้เลยเนี่ย เยอะมากๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ข่อยบ่ได้รังแกเด้อ ข่อยอยากให้มันขยับให้พวกเจ้าได้เห็น อุ้ย สมพ่อข่อยว่าใบยังคือหล่อนคักหล่อนแน่แท้ พุ้นน่ะ มันกินจนว่าเบิดแล้ว สงสัยมันสิเป็นอันแมงกะเบี้ยแล้ว แมงผีเสื้อแล้วเนี่ย มันอิ่มแล้ว ผิดสังเกตว่าต้นนี้มันเป็นหยังคือบ่มีใบว่าซั่น พุ้นต้นที่ว่าบ่มีบงมันก็ยังปกติอยู่ โอเคพี่น้อง